สวัสดีค่ะ พี่น้อง ข่อยเสียบสายไฟข่อยเฮ็ดงานแล้วข่อยง่วง ง่วงแฮง ตาข่อยสิหลับแล้วข่อยก็เลย อ่า จะขอเบรก สักประมาณห้านาทีหน่อย อยากนอนแหม กินบักขามตัวไปที่นี่ บ่ได้เฮ็ดแนวกิน หืม หมู่เจ้าเบิ่ง มาอันนี้หน่อยหนึ่ง ข่อยก็ง่วงแล้ว ปาด มัน มันเป็นบักขามหวานเนาะ มันเป็นขอขอไหม บาดนี้ในมันหลาย ก็เลยฝาดบ่สมเด้ อืม อืม เฮ็ดไปนำเฮ็ดงานไปนำเนาะพี่น้อง กินไปนำ จังบ่ง่วง เจ้าสิมาเอายามมื้อแลงนะข้อยก็เลยฟ้าว เลยบ่เฮ็ดแนวกินซ้ำฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วก่อน ขนาดฟ้าวเด้นี่ ขนาดฟ้าวเด้นี่ ฝาด เพราะว่าหยังฮู้บ่ เม็ดมันหลาย ในมันหลาย วันนี้ไว้ใส่ปลาร้า วันนี้งดปลาร้าหนึ่งวัน อาจจะได้งดส้มตำนำ เพราะว่าถ้าเฮ็ดงานแล้วพุ่นล่ะ เฮ็ดงานหมู่แล้วก่อน จังสิว่า กันว่า สิตำหรือบ่ตำ แต่งานบ่แล้วมันก็สิเคิก พี่น้อง ก็มาอัดคลิปส่วนเจ้าหมูเจ้ากินเป็นสั่นล่ะ อ่า เด้อ เฮ็ดให้น้ำลายแตกเป็นสั่นล่ะ อีกหน่วยหนึ่งอีกหน่วยหนึ่งเด้อ เมื่อนั้นเห็นยายนั่นไหม เพิ่นทาปากแดงๆกินบักขามนี่แหละแต่ว่าเพิ่นมันเป็นบักขามส้มเนาะ มันบ่แม่นเหรอ ข่อยนั่งเบิ่ง น้ำลายข่อยแตกนำ <laughs> ยุ่งสิล่ะ น้ำลายข่อยก็แตกนำ แต่เพิ่นก็บ่ เพิ่นกัดทีละหน่อยนะ ทำเนี่ย นี่สิ เขากัดแขวหนาไปเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาไปดัดฟันมาก ข่อยเลยใส่ด้านข้างกัด แล้วมันจะโยก บ๊ายบายจ้ะอย่าน้ำลายแตกได